นี่นะครับพี่น้อง สวยป่ะครับลูก ดี บี นะครับพี่น้องนี่นี่ผู้ใดมักอ่าสาย ดี บี นะครับสายเลือดของ ดี บี นี่ครับพี่น้องตัวนี้แนะนำครับ นี่อนาคตแม่พันธุ์อย่างสวยแล้วครับนี่ก็ได้ มีแต่ตัวแม่ด้วยครับอยู่นี่นี่อยากจะได้ไปเฮ็ดพันธุ์นะครับ อยากไปอ่าขยายฝูงขยาย
แล้ว ท้องรับประกันทุกตัวหมอตรวจได้เลย
อ่าแล้วก็ แล้วก็อยู่นี่นี่เพิ่นรับประกันทุกตัวนะครับพี่น้องนี่อ่าใครอยากได้อ่าอยากสนใจตัวไหนที่จะแบ่งไปเลี้ยงก็คือว่าอยู่นี่เพิ่นเปิดทุกตัวครับพี่น้องงัวอยู่นี่บ่แม่นหน่อยครับรวมๆสี่สิบตัวครับอ่าอยากได้ตัวใดสนใจตัวใดมาเอานะครับพี่น้องเนาะ
แต่ว่าอยากอยากอัวกันจังหน่อยตอนนี้อัวกันจังหน่อย
อ่า ช่วงนี้ก็สิโอนโอนอวยจังหน่อยนะครับพี่น้องเพราะว่าแย่งอาหารกันครับผม
งานอาหารกัน
ครับสวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์นะครับผมครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อยู่ที่อำเภอเสลภูมินะครับผมอยู่ที่บ้านหนองกุงตำบลภูเงินนะครับอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมวันนี้ผมมาเยี่ยมที่ฟาร์มของป๋าโกการเกษตรฟาร์มนะครับ เห็นว่าที่นี่มีวัวสวยๆนะครับผมหลายตัวเลยนะครับผมเดี๋ยวจะพาทุกท่านมาชมที่ฟาร์มนี้นะครับเดี๋ยวใครสนใจตัวไหนชอบตัวไหนมีให้เลือกมากมายนะครับผมมีวัวแดงๆสวยๆเยอะเลยนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปพูดคุยกับทั้งป๋าโกกันนะครับพี่น้องเนาะครับสวัสดีครับป๋าโกครับ
สวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวให้พี่ให้น้องไปท่านนะครับ
ขออนุญาต ครับ ผมปาโกครับ ซื้ออิลิกะโกศลแผงฤทธิ์นะครับ กับปาโกเกษตรฟาร์ม บี สอง นะครับ อยู่บ้านหนองกุงตำบลภูเงินอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
อ่า อ่าครับ
นะครับ
วันนี้ขออนุญาตมาเยี่ยมฟาร์มในเด้อครับผม
ครับ
อ่าพอดีเห็นว่าท่านนี่มีงัวงามงัวหลายนะครับพี่น้องก็เลยสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับเนาะพี่น้องเนาะปัจจุบันฟาร์มเฮานี่อยู่นี่มีงัวหลายปานใดครับเห็นแดงๆงามๆสี่สิบตัว
อ่าสี่สิบโตครับ เป็นตัวเมียทั้งเบิดเลยครับ
อยู่นี่มีแต่ตัวแม่เนาะครับเนาะ
แล้วก็ท้อง
โอ้
ทับติดเบิดเลยครับ ประมาณสิบสองตัวครับ
ทับที่ทับที่ติดที่พันได้ลูกแล้วสิบสองตัวนะครับอยู่นี่เนาะ
ครับสิบสองตัวครับ
ส่วนใหญ่ที่ทับไว้พอเด็ดๆไว้เฮาทับพอใดไว้ครับอยู่นี่
อ่า เค เอฟ สามหนึ่งครับ เช่นตัวนี้ก็ เค เอฟ สามหนึ่งครับ
ตัวนี้ก็ผสม เค เอฟ สามหนึ่งติดแล้วเนาะครับเนาะ
ครับท้องสี่เดือนแล้วครับนี่
โอ้ท้องสี่เดือนแล้วครับพี่น้องนี่งัวอยู่นี่คนเพิ่นว่ามันหน่อยเด้อครับอยู่ที่ฟาร์มของป๋าโกนะครับพี่น้องเนาะนี่แหละเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งรวมๆครับตอนนี้กำลังกินอาหารอยู่ครับพี่น้องนี่นี่นะครับอยู่นี่นี่เห็นว่ามีเปิดเปิดทุโตอยู่แม่นบ่ครับนี่
ท้องสี่เดือนแล้วครับ ครับครับเปิดทุกตัวครับ
ถ้าผู้ใดอยากได้นี่ก็มาเรียกเล่นบ่เรียกเอาเลยเนาะครับ
ครับครับมาเลือกมาหามาเบิงมาเบิงก่อน
โอ้ มาเบิ่งก่อนนะครับเนาะ
เว้ากันมารับประกันให้ทุกแนว ท้องคือท้องอีหลีบ่ให้หมอตรวจด้วยกันจังเอาไปครับ
อ่า หมอตรวจโอ้นี่พี่น้องนี่
นี่ก็ เค เอฟ สามหนึ่งครับนี่
อันนี้ผสม เค เอฟ สามหนึ่งเนาะครับตัวใหญ่ก็ได้
ครับนี่ครับตัวนี้ไงนี่ครับ เค เอฟสามหนึ่งครับ
โอ้พี่น้อง เบิ่งงัวหางอยู่นี่นะครับหางใหญ่ๆได้เนี่ยนี่เอาพอดีๆใส่เข้าไปนี่นะครับ
อยาก
ถ้าเบิ่งลูก เค เอฟ สามหนึ่งไอออกมานี่ที่หนังหนาบักใหญ่เลยเหรอครับนี่พี่น้องนี่ตาแม่มันก็งามแล้วครับพี่น้องนี่ นี่เนาะ
ตัวใหญ่ๆนี่คือผสมแองกัสครับนี่นี่นี่ก็แองกัสครับนี่นี่ก็แองกัส
ต้น ต้นนี้ก็แองกัดมั้งครับนี่
บ่บ่บ่ทนครับบ่ทน
อ่านี่นะครับพี่น้องเนาะ
นี่ก็แองกัสนี่ก็แองกัสครับนี่
อันนี้ก็ผสมแองกัดนะครับพี่น้องเนาะแองกัดไว้แล้ว
ผสมแองกัสไว้แล้วครับ
นี่แหละครับพี่น้อง
อันนี้ก็งัวสาวงัวน้อยๆอยู่ครับนี่ก็
งัวสาว
ครับ
ทั้งทั้งหมดงัวอยู่นี่เขาได้ซื้อเข้ามาหรือว่างัวเกิดจากคอกเขาเอง
งัวเกิดจากคอกผมตะมีดผมเลี้ยงอยู่เก้าโตแต่เป็นมันไปสองก็เลยขายไปก็เหลือเหลือแม่เจ็ดโต
อ่า และขายออก โอ
หลังจากเมื่อนั้นห้าปีวิ่งว่าสี่สิบตัวครับ
้ ครับโอ้คือเลี้ยงมาห้าปีทั้งหมด
ครับ
ห้าปีงัวที่เกิดทั้งหมดที่เห็นอยู่นี่เด้อพี่น้องเป็นงัวที่เกิดจากเป็นงัวลูกคอกของเพิ่นทั้งหมดเนาะครับพี่น้องเนาะอ่านี่แหละครับ
ผมไม่เคยขายจักเทียครับตัวเมียไม่เคยขายจักเทียนี่เป็นครั้งแรกที่ที่ให้พี่น้องอ่าแบ่งครับเป็นครั้งแรกครับ
บ่เคยขายจักเทื่อ แบ่งไปเลี้ยงโอ้นี่แหละครับพี่น้องงัวที่เพิ่นเลี้ยงมาห้าปีบ่ขายจักเทื่อครับนี่กะมีมือนี่แหละครับพี่น้องผมมาเยี่ยมชมฟาร์มเพิ่นเลยว่าอยาก พี่น้องท่านใดที่สนใจอยากจะมีงัวไปเลี้ยงเพิ่นก็สามารถแบ่งให้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้เพิ่นแบ่งสุดโตนะครับอยากได้โตใดนะครับพี่น้องเนาะ อยู่นี่มีแต่งัวแม่เหมือนครับพี่น้องนี่ถ้าผู้ใดอยากได้ตัวใดแบ่งตัวใดไปเลี้ยงเนาะครับพี่น้องเนาะนี่แหละครับเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งรวมๆเด้อพี่น้องว่างัวหลายปานใดนะครับเนาะนี่นะครับแม่นหมดเด้ครับนี่ นี่นะครับเนาะ นี่หมูสาวๆหน่อยๆก็มีครับผม วันนี้หมูสาวน้อยอยู่ในคอกคุณก็หลายอยู่เด้อครับอันนั้นก็เปิดด้วยกันเดี๋ยวจังสิพาไปเบิ่งที่หลังเนาะตรงนั้นเนาะครับเนาะไล่เบิ่งหมูนี่กันครับ นี่นะครับพี่น้องเนาะ
นี่ครับผู้ใดมักหูสั่นกันจังซี่ครับ
อ่าหมูหูสั่นนี่ก็มีนะครับพี่น้องนี่นี่โอ้แม่
นี่ครับ ท้อง ท้องสองเดือนกว่าแล้วครับ
ตัวนี้ท้องสองเดือนกว่านะครับพี่น้องเนาะนี่สวยแดงเข้มนี่แหละครับแม่ตัวนี้เหมาะสำหรับที่จะเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เลยครับนี่ นี่นะครับ อันนี้จากอ่าป๋าโกการเกษตรฟาร์มนะครับพี่น้องอยู่ บ้านหนองกุงตำบลภูเงินนะครับอำเภอเสลภูมิพี่น้องวันนี้กับพาพี่พาน้องมาเบิ่งอ่าราคางัวโซนทางพี่นะครับเนาะอ่าว่าราคาเป็นจังไดจังซี่นะครับพี่น้องเพิ่นเปิดบ่จังซี่นะอ่ารับรองว่าอยู่นี่นี่เพิ่นเปิดทุกตัวนะครับพี่น้องนี่ อ่าถ้าถามว่าเปิดในราคาเท่าใดแน่เนาะพี่น้องเนาะอยู่นี่อ่ามันหลายตัวคันที่บอกราคาทุกตัวมันก็สิบอกบ่หมดดอกครับพี่น้องอ่าก็เอาเป็นว่าอ่ามีหมู่แม่สาวแม่ก็เริ่มต้นที่สามสิบเนาะครับเนาะอ่าสามสิบก็มีนะครับ อยากได้ตัวใดก็จังลอง โทรมาสอบถามมาคุยเบิ่งเอานะครับพี่น้องกับป๋าโกนะครับเนาะน่ะใครสนใจตัวไหนนะครับพี่น้องก็โทรมาสอบถามเอานะครับพี่น้องมาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อบ่เป็นหน่อยครับสีแดงดำโบดก็มีครับผม
อันนี้เป็นลูกเจ้ารักด้วยนี่
โอ้ตัวนี้ลูกเจ้ารักเด้อครับนี่
ลูกเจ้ารักแต่ว่าตอนนี้ท้อง เค เอฟ สามหนึ่งครับ
อันนี้ลูกเจ้า
เป็นลูกแรกครับนี่
อันนี้ลูกเจ้ารักเป็นท่อง
ลูกเจ้ารักแต่ว่าตอนนี้คือเขาผสม เค เอฟ สามหนึ่งไปแล้ว
อ่า
สามเดือนครับนี่
ครับผมอันนี้เป็นตัวแดงนี่เป็นลูกของเจ้ารักด้วยครับพี่น้องนี่อันนี้เป็นงัวสาวนะครับผสม เค เอฟ สามหนึ่ง ติดแล้วนะครับพี่น้องเนาะนี่แหละครับสวยๆแบบนี้แหละพี่น้องนี่ โบสสวยๆนี่แหละครับ อ่านี่นะครับผม นี่นะครับบัดนี้งัวเฮาหลายๆอยู่นี่นะครับถ้ามีผู้ใดสนใจอยากจะมาเยี่ยมชมหรือติดต่ออยากจะแบ่งไปเลี้ยงนี่เพิ่นสามารถโทรหาปาโกได้ที่เบอร์ใดครับ
อ่า ศูนย์แปดสามหนึ่งสี่ห้าสี่เก้าสองสามครับเบอร์ปาโกครับ
อ่า เบอร์ปาโกไผได้สามารถเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มเลยเนาะครับเนาะ
ครับมาเลยครับมา
บัดนี้บอกนะครับว่าเส้นทางมาบ้านมาฟาร์มเฮานี่ถ่ายมาฮอดเสลภูมิหรือมาทางไหนครับ
มาหอดเสลภูมิเฮาสีมีอยู่ข้างโรงพยาบาลมันสีมีทางไปอำเภอหนองพอกครับ
หนองพอกอ๋อ
เอ่อคำพ้นสูงนะครับเสลภูมิคำพ้นสูง
ครับ ความสูง
ตรงมาประมาณยี่สิบโล
ครับผม
สิพ่อฟาร์มปาโกอยู่ข้างถนนนะครับป้ายบอกไงเลยครับ
ข้าง ติดถนนเลยนะครับพี่น้องนี่อ่า
ติดถนนเลยครับติดถนนใหญ่เลยครับ
คือบอกง่ายๆเลี้ยวซอยข้างโรงพยาบาล
แต่ว่าคันคันบอกยังไงคันบ้านหนองกุงนี่คนที่รู้จักเบิดบ้านบ้านพ่อใหญ่คำเกิงบ้านสาธิตบ้านบ่อล่ำเหรอครับนี่
โอ้ เอ้ยครับวันนี้บ้านหมอลำพี่น้องบ้านหนองกุงเนาะพี่น้องเนาะอ่าใครอยากได้อ่าอยากสนใจตัวไหนที่จะแบ่งไปเลี้ยงก็คือว่าอยู่นี่เพิ่นเปิดทุกตัวครับพี่น้องในเรื่องของราคานั่นจังมาคุยกับทางป๋าโกเพิ่นเอาเด้อครับพี่น้องแต่ถ้าผมรับรองได้เลยว่างัวอยู่นี่นี่งามทุกตัวครับพี่น้องเบิ่งหางหางใหญ่ๆนี่นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับย้ำครับผมมีแต่ตัวแม่เด้อครับอยู่นี่นี่อยากจะได้ไปเฮ็ดพันธุ์นะครับอยากไปอ่าขยายฝูงขยาย
แล้ว ท้องรับประกันทุกตัวหมอตรวจได้เลย
อ่าแล้วก็ แล้วก็อยู่นี่นี่เพิ่นรับประกันทุกตัวนะครับพี่น้องนี่นี่นะครับพี่น้องอ่ารับประกันขาทกขาถอนประกันมดลูกประกันหมันนะครับพี่น้องทุกตัวครับผมนี่งัวอยู่นี่บ่แม่นหน่อยครับรวมๆสี่สิบตัวครับอ่าอยากได้ตัวใดสนใจตัวใดมาเอานะครับพี่น้องเนาะ
แต่ว่าอยากอยากอัวกันจังหน่อยตอนนี้อัวกันจังหน่อย
อ่า ช่วงนี้ก็สิโอนโอนอวยจังหน่อยนะครับพี่น้องเพราะว่าแย่งอาหารกันครับผม
งานอาหารกัน
อ่านี่นะครับผม อืมสิให้เบิ่งรูปลักษณะหางแต่ละตัวเนาะครับพี่น้องเนาะนี่ก็สิประมาณนี้แหละครับผม อ่า
อัวกันจังหน่อย
นี่ตอนนี้ก็สิโอนอวยคือว่าล่ะพี่น้องเพราะว่าแย่งอาหารกันครับ นี่
เพราะว่าว่าว่าบ่ได้ผูกบ่ได้ลามนี่เดียว
ยัง ครับผม จังว่าอยู่นี่เพิ่นไปเลี้ยงแบบปล่อยเลยเด้อพี่น้องอ่าส่วนใหญ่ก็สิ
บ่มีเข้าครับบ่ได้ผูก
บ่สนบ่สนเขาครับพี่น้องนี่ แม่สวยๆแม่แดงๆนี่แหละครับนี่ เอาไปเป็นแม่พันธุ์ได้สบายครับผม อ่า อันนี้งวดเป็นอ่างวดที่เกิดจากคอกจากฟาร์มเพิ่นเองทั้งหมดนะครับนี่ ใครสนใจก็มาเยี่ยมได้เลยนะครับเนาะ
นี่ครับนี่ตัวตัวนี้น้องจ้าเนี่ยสามเดือนสี่เดือนครับนี่
โอ้จังตัวนี้สามสามเดือนกว่าๆนะครับเนาะ
สี่เดือนครับนี่
สี่เดือนนี่
ตัวนี้ตัวนี้เฮ็ดครับเฮ็ดเขาตัวนี้ครับ
ตัวนี้เฮ็ดตัวนี้เฮ็ดเขานะครับเนาะ
ตัวนี้เฮ็ดเขาที่เขาครับ
โอ้นี่นะครับโอ้แดงเข้มนะครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้ อันนี้เพิ่นก็แบ่งให้พี่น้องอยู่ด้วยครับนี่ถ้าผู้ใดอยากจะได้มาเอาเลยนะครับ
ตัวนี้ต้องเป็นคู่แม่ลูกครับ
อ่าเป็นคู่แม่ลูกนะครับ
เพราะว่าลูกว่าตั้งเศร้านมเขาก็สามสี่สี่เดือน
อืมอืม ครับผม ถ้าอยากได้คู่แม่ลูกก็มีนะครับเนาะ
จังสี่ก็มีครับนี่จะเป็นเป็นเนื้อก็มีนี่กับแม่ลูกนี่ก็ที่ที่เสื้อเดือนเหมือนกันครับนี่
ครับ อ่านี่แหละครับพี่น้อง พวกงัวน้อยอยู่นี่ก็หลายนะครับนี่แหละมีรุ่นประมาณนี้แหละครับพี่น้องนี่นี่ นะครับเนาะ
เข้ม บ่เป็นหยังบ่ครับบ่ต้นเข้มต้นบ่เป็น
นี่นะครับเนาะ นี่นะครับบริบนี้ผมจะถ่ายให้เบิ้งบริเวณรวมๆนะครับพี่น้องเนาะ
แต่ว่าห่วง
บริเวณที่เพิ่นน่ะเป็นพื้นที่นะครับ นี่ นี่แหละครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นขอกของเพิ่นนะครับพี่น้องนี่ นี่แหละครับผม นี่นะครับฟาร์มป๋าโกนะครับบัดนี้ช่องทางการติดตามอีกอันหนึ่งนะครับนอกจากที่เขามาเยี่ยมชมอ่าอยู่ในคอกเพิ่นเหล่านี้นะครับเนาะช่องทางการติดตามของฟาร์มนี่ก็ที่มีทั้งอ่า เฟซบุ๊ก แล้วก็ YouTube นะครับเนาะ
ครับ
อ่าบัดนี้จังไอช่องทางไอ อ่า เฟซบุ๊ก หรือว่า เฟซบุ๊ก แฟนแฟนเพจนี่ครับพี่น้องก็สามารถติดตามได้ที่อ่าเพจป๋าโกเกษตรฟาร์ม วี สอง นะครับพี่น้องเนาะหรือติดตามได้ที่ช่อง YouTube นะครับพี่น้องเนาะอ่าช่อง YouTube ก็ซื้อป๋าโกเกษตรฟาร์มครับพี่น้องเพื่อที่มีคลิปเกี่ยวกับเรื่องของงัวแหละครับส่วนใหญ่แนวทางการเลี้ยงงัวภายในฟาร์มเพิ่นนั่นแหละอ่าอาหารงัวนะครับพี่น้องเนาะ
อาหารงัว
อ่าบัดนี้นอกจากมีงัวมีหยังอยู่นี่แหละครับ เห็นว่าทางฟาร์มเฮานี่มีไอ้พวกอาหารงัวหรือว่ายังบริการอยู่แม่นบ่ครับ
ครับผมผมเลี้ยงงัวทุกมื้อนี่คือผมก็บ่ได้เน้นหญ้านะครับ
มีหยังแน่ครับผม อ่า
ผมสิเลี้ยงเน้นฟางเป็นหลัก แต่ว่าอาหารเสริมผมก็สิมีกากเบียร์
ให้ อ่า
ข้าวโพดสับข้าวโพดหมักยีสต์พวกนี้คืออากากถั่วเหลืองอัดเม็ดครับ
โอ้ ครับ
คือผมเลี้ยงเองแหละครับ มีจำหน่ายนำครับอยู่ฟาร์มผมนะครับเนาะก็คือแนะนำเกษตรกรได้ครับมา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 แบ่งไปเลี้ยงคือผมบ่มาเบิ่งตัวอย่างก่อนผมเลี้ยงสิมัน้ใหญ่บ่มันอ้วนบ่
ครับผู้ใดอยากได้ โอ อ่า
คือผมบ่ได้ใส่หญ้าเลยครับปีหนึ่งผมบ่ได้กินหญ้าเลย
ครับ บ่ให้ใส่หญ้าก็ได้เด้อครับพี่น้องนี่
แต่ผมกินข้าวโพดสับครับ
อ่า นี่นะครับพี่น้องเนาะ อ่า อยากจะได้พวกอาหารเลี้ยงงัวอาหารเลี้ยงสัตว์อยู่นี่เพิ่นก็มีครับพี่น้องบ่อึดครับพี่น้องที่ป๋าโกการเกษตรฟาร์มนะครับพี่น้องเนาะ อ่า นี่แหละครับผม เบอร์โทรศัพท์ก็
บอลคือบัวเก็บบอลนี่ไหม
ย้ำย้ำอีกเทื่อนะครับพี่น้องเนาะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เก้า สอง สาม นะครับ ผู้ใดมักตัวใดชอบตัวใดเนาะพี่น้องนี่แหละเดี๋ยวผมไปถ่ายให้เบิ่งอีกกะเขามาเบิ่งได้ครับพี่น้อง สามารถเข้ามาเยี่ยมชมมาเลือกเอาได้ครับเพิ่นแบ่งสุดโตละอยู่นี่เนาะ แล้วก็ในส่วนของราคานะครับอีกครั้งกะให้พี่ให้น้องนี่มาคุยกับทางป๋าโกเพิ่นเอานะครับพี่น้องเนาะ อ่านี่นะครับรับรองว่างัวอยู่นี่มีแต่โตใหญ่ๆหางสวยๆพร้อมที่จะเป็นแม่พันธุ์งามๆนี่แหละครับพี่น้องนี่นะครับเนาะนี่แหละครับงัวเป็นหน่อยครับนี่เกือบเกือบสี่สิบตัวพุ่นแล้วครับบัดนี้ผมเห็นมีงัวสาวอยู่หันมีอ่าประมาณสิบอายุสิบสี่ สิบ สิบสี่เดือนนะครับเนาะหลายตัวอยู่พี่น้อง
ครับสิบสี่เดือนประมาณสิบสี่เดือน
เป็นงัวสาวหน่อยครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งไงหมูอยู่ในคอกกันครับอันนั้นสาวหน่อยคือกันครับมีตัวงามคือกันเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับพี่น้องเนาะอ่านี่นะครับพี่น้องอ่ะนี่ก็คือเป็นงัวสาวน้อยอยู่คอกเป็นลูกคอกอยู่นี่แหละครับแม่เพิ่นก็เป็นตัวแดงๆอยู่พูนอยู่ข้างนอกยืนกินอาหารอยู่นะครับพี่น้องอันนี้ อันนี้งดเอ่อพอสองปีไปครับนี่
อ่าบ่ทันถึงครับ
บ่ทันถึงนะครับเนาะเบื้องหางครับพี่น้องเบื้องหางแล้วก็สีเข้มตะไนครับถ้าผู้ใดอยากได้นี่มันชมมาเลือกเอาเลยครับพี่น้องอยู่ฟาร์มนี่แหละครับผมนี่มีงัวอยู่นี่ให้เลือกบ่หน่อยครับนี่นี่นะครับเนาะ
บ่ทันได้สนเข้าอยู่
<laughs> งัวอยู่นี่เพิ่นนี่บ่สน
เพราะว่าบ่เน้นสนเข้าครับเพราะว่า
ครับงัวอยู่นี่บ่เน้นสนเขาครับผมเห็นนะครับเนาะเบื้องหางเบื้องโครงสร้างครับพี่น้องสีนี่โอ้โหแดงไอ้แดงเม็ดบักขามนะครับพี่น้องนี่อ่าพาเบื้องโซนนี่กันครับบัดนี้นี่ท่านนี่ก็มีแต่แม่สาวน้อยแม่ลูกก็มีครับพี่น้อง
ต้นนี้เป็นต้นเมล็ดพันธุ์ครับ
อ่า
กำลังไง
ฝั่งนี้ก็จะเป็นไอ้ฝั่งของแม่แม่ลูกอ่อนนะครับพี่น้องนี่นี่นะครับเนาะอันนี้ก็แม่ลูกอ่อนนะครับนี่แม่ลูกอ่อนนะครับโซนทางนี้แล้วก็ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นงัวอ่าแม่สาวครับพี่น้องนี่แหละครับเนาะแม่สาวน้อยครับจุนี่อายุอ่าประมาณตั้งเดือนสิบสี่เดือนบ่ครับนี่
ดูนมอยู่ที่ ตัวนี้สิบสี่เดือนครับ
สิบสี่เดือนตัวนี้ผสมไมเล่มันบ่ครับนี่
อ่าตัวนี้เป็นลูกของเล่ครับ
ลูกของเล่นะครับเนาะ
แม่ที่เป็นง้อหู
แม่ก็เป็นง้อหูตัวแดงๆทั้งพุ่นเนาะครับเนาะ
ครับ
อืมนี่แหละครับอยู่นี่เพิ่นก็เปิดได้ครับพี่น้องแม่สาวน้อยอยู่นี่ครับผมเปิดทุกตัวแล้วนี่จังตัวแดงๆงามๆนี่แหละครับเข้มๆนี่แหละนี่สังเกตง้ออยู่นี่ผมมีตัวจอยด้วยครับพี่น้องนี่เนื้อขาพวกอ่าพวกขาพวกสันนี่ครับเต็มดีตัวไหนครับนี่นี่นะครับมีแตะง้อแม่ทั้งสิ้นเลยครับพี่น้องอยู่นี่อ่าวันนี้ผมแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องนี่ตัวนี้แดงเข้มงามเลยครับสุดสวยเลยแหละครับตัวนี้อ้วนๆซะหรอนี่ เห็นนะครับพี่น้องเนาะ
หูความกันนี่สิบสี่เดือนกันตรงนี้
นี่ อายุ สิบสี่ เดือนตัวใหญ่ครับพี่น้องบ่ดื้อซ้ำตัวนี้ พอกับเป็นพอพันธุ์ของฟาร์มเฮาแม่นบ่ครับตอน
บอครับตัวนี้เป็นลูกของ ดี บี สองหนึ่งหนึ่งครับ
โอ้ อันนี้ ดี บีอ่าเป็นลูกของ
สองหนึ่งหนึ่ง
ดี บี หนึ่งทับสองหนึ่งหนึ่งของหมอตรงนะครับตัวนี้
แม่นครับ
ที่พอมันบ่อยู่แล้วครับพี่น้องนี่แหละ
ครับตายแต่พุ่นแล้วแต่ผสมแล้วแล้ว
อ่า พอของ ดี บี ตัวนี้เพิ่นบ่ยังนะครับมีเหลือแต่ทายาทนี่แหละครับพี่น้อง
ใช่ตัวเดียวครับอยู่นี่มีขอกมีตัวเดียวความดีบี
ครับผมจังมือเช้าที่ลงคลิปไปเห็นลูกของ ดี บี บ่ครับพี่น้องกะแดงๆงามๆเข้มๆหนังหนาๆซ่าใหญ่แบบนี้แหละครับพี่น้องย่นๆนี่แหละนี่แหละครับผลงานของดีบี
ผมได้ผมได้ตัวเดียวครับตัวนี้
ตัวแม่ซ้ำเด้ครับพี่น้องนี่
ดีบีเลยตัวเดียว ตัวแม่ครับ
นี่นะครับเนาะเดี๋ยวผมดิ
บางหางบาง
พาพี่พี่น้องเข้าไปเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องไปนี่ นี่นะครับอ่าส่วนหน้าของอ่า ดี บี ครับพี่น้องเนาะอ่า ดี บี ครับผมนี่แหละครับให้เบิ้งหนังครับผมเบิ้งแข้งเบิ้งขานี่แหละครับซาใหญ่ๆนี่แหละครับพี่น้องเนาะนี่แหละหนังคอย่นๆนี่แหละครับตามสไตล์ของ ดี บี ครับพี่น้องนี่ เหลือแต่ท้ายญาติไว้ให้ย่นชมนี่แหละครับพี่น้องแต่ที่พาเบิ้งทางนี้ครับบัดนี้ส่วนท้ายนะครับเนาะ นี่แหละครับส่วนท้ายเต็มดีท้ายยกสูงครับพี่น้อง ท้ายงอนท้ายยกสูงนี่แหละครับอ่า นี่ครับผม นี่นะครับเนาะ
หายไงครับ
อ่าขาใหญ่ครับพี่น้องนี่โอ้ตัวนี้งามครับพี่น้องแนะนำเลยเนี่ยถ้าผู้ใดสนใจนะครับเนาะ อ่าอันนี้ก็แบ่งคือกันนะครับเนาะ
ครับ
แบ่งนะครับนี่ นี่แหละครับอันนี้เป็นงัวลูกคอกเพิ่นมดนะครับที่ไทยมาอยู่นี่นะครับ อ่าเป็นงัวอยู่คอกเพิ่นเลี้ยงมาหาปีบ่ขายจักเทื่อครับพี่น้องมีมือนี่แหละเป็นคลิปแรกที่เปิดให้ชมครับพี่น้อง อ่าอยู่ที่อ่าป๋าโกการเกษตรฟาร์มนะครับพี่น้องบ้านหนองกุงนะครับเนาะตำบลภูเงินอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องเนาะ นี่นะครับพี่น้อง สวยบ่ครับลูก ดี บี นะครับพี่น้องนี่นี่ผู้ใดมักอ่าสาย ดี บี นะครับสายเลือดของ ดี บี นี่ครับพี่น้องตัวนี้แนะนำครับ นี่อนาคตแม่พันธุ์อย่างสวยแล้วครับนี่ก็ได้งามผมก็ว่างามครับพี่น้องงัวอยู่นี่นะ ถ้าฟาร์มไหนบ่งามผมบ่ไปผมบ่พาไปเบิ่งมาให้พี่น้องเห็นซ้ำพี่น้องอ่า นี่นะครับผมก็พยายามสิหาตาอ่าฟาร์มที่มีงัวสวยๆนะครับอ่าแล้วก็เหมาะสมแล้วก็คุณภาพดีๆล่ะมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับพี่น้องเนาะอ่า ย้ำอีกเทื่อนะครับในส่วนของราคานะครับพี่น้องเนาะเปิดไว้เท่าไหร่ก็ มาคุยกันเอาเด้อครับพี่น้องเด้อ เอ่อวัวสวยๆเยอะๆก็มีเหมือนกันครับพี่น้องเนาะ อ่านี่แหละครับ อ่าเบิ่งครับพี่น้องนี่ เนี่ยจังสีมีแต่แม่ใหญ่ๆแดงๆครับนี่ ผู้ใดที่ชื่นชอบนะครับเนาะเรื่องของวัวแดง อยากจะเอาไปพัฒนาสายพันธุ์พัฒนาโครงสร้างพี่น้องนี่ เบิ่งไกลๆนี่มีแต่ตัวใหญ่ๆเห็นไหมครับเนี่ยตัวสูงๆแต่ละตัวนี่บ่ต่ำก็ร้อยห้าสิบห้าแล้วครับพี่น้อง นี่พวกแม่ใหญ่ๆนะ นี่นะครับเนาะ ใหญ่ๆทั้งนั้นครับผมไม่มาเลือกเอาเลยครับพี่น้องบ่ผิดหวังแท้ครับฟาร์มนี่ บัดนี้ก็สิพาพี่พี่น้องมาเบิ่งงัวแฟนซีเนาะครับพี่น้องเนาะอันนี้อยู่นี่ก็มีงัวแฟนซีนำนะครับนี่ ตัวนี้อายุอ่าจักปีแล้วครับนี่
สองปีกว่าเกือบสามแล้วครับ
โอ้โตงามครับพี่น้องเบิ่งใส่ถุงเท้าตั้งหากถุงเท้าดำครับผม
ท้องแล้วนะครับ
นี่นะ
เค เอฟ สามหนึ่งคือกัน
โอ้นี่ผสม เค เอฟ สามหนึ่ง ไว้มันบ่ครับเนาะท้องจักเดือนแล้วครับ
ครับ ตัวนี้เพิ่งผ่านครับประมาณเกือบสองเดือนครับ
โอ้เกือบสองเดือนนะครับถ้าผู้ใดอยากจะได้งัวแฟนซีเด้อครับพี่น้องอยู่นี่เพิ่นก็มีงัวแฟนซีให้นำนะครับนี่ ตัวนี้สวยงามนี่แหละครับนี่นี่ ถุงเท้าสีดำครับพี่น้องนี่แม่เพิ่นก็อยู่ในคอกนี่แหละครับพี่น้อง
แม่เพิ่นอยู่นี่นะครับ
อ่านี่นะครับเนาะหน้าดำหน้าแพนด้าเลยครับพี่น้อง นี่นะครับเนาะตัวขาวนะครับพี่น้อง นี่นะครับ อยู่นี่มีนะครับอันนี้กับแบ่งให้กันเนาะครับเนาะ
ครับ
นี่แหละครับพี่น้องอ่านี่นะครับ โอ้งัวอยู่นี่ผมเพิ่นบ่แม่นหน่อยเด้อครับพี่น้องนี่ นี่นะครับสวยๆทุกตัวแล้วครับนี่ ราคาตามที่ผมสังเกตมาเด้อครับพี่น้องงัวอยู่นี่นี่เพิ่นเลี้ยงนี่บ่บ่จ้อยจักตัวครับมีแต่ตัวอ้วนๆเลยครับนี่นี่จังพวกหมู่นั่นเนาะพวกที่ไทยมาเมื่อกี้นะครับพุ่นยืนเลี้ยงกันใส่ลายอยู่นะครับพี่น้อง บ่มีตัวจ้อยเด้ครับมีแต่ตัวเต็มๆทั้งนั้นครับพี่น้องเนาะ อ่า เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องย่างไล่ไปเบิ่งทางนี้กันเนาะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ นี่นะครับอยากจะได้แบบใดนะครับงัวท้องงัวสาวงัวแม่ลูกงัวโคมนะครับเนาะอ่านี่แหละครับพี่น้องสำหรับอ่าคลิปนี้นะครับเนาะผมกับพาพี่ป้าน้องนะครับ มาเยี่ยมชมฟาร์มป๋าโกการเกษตรฟาร์มนะครับพี่น้องเนาะจำซืนฟาร์มนี่ไว้ดีๆครับพี่น้องนี่อ่าทางแถวโซนของอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดยโสธรทางนี้นะครับพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดมักในเรื่องของงัวนะครับมาฟาร์มนี่บ่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าคนมีตัวเลือกนี่ให้เลือกมากมายนะครับพี่น้องเนาะอ่าจะได้คลิปนี้ผมก็ขอพาพี่พาน้องมาเบิ่งแค่นี้ก่อนนะครับเนาะอ่านะครับ นี่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ